สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยาง น้ำยางก็จะประมาณนี้ครับดีดีขึ้นมา ดีขึ้นมามากเลยครับเมื่อก่อน ไม่ค่อยไหลไม่ค่อยหยดแบบนี้ หลังจากตั้งแต่ใช้ ทดลองใช้น้ำหมักของออต้นดู ก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่ไม่ผิดหวังครับไม่ ได้สร้างกระแสไม่ใช่หน้าม้าครับ ก็ลองเอามาใช้ดู ทดสอบดูในสวนดู ก็รู้สึกว่า ประมาณนี้ครับ ได้น้ำยางมากขึ้น แล้วก็ ใช้ แม่ปุ๋ยด้วย นะใช้ควบคู่กับปุ๋ยเม็ดไป ผลผลิตก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ บางต้นก็จะไหลดีหน่อย บางต้นก็จะไหลดีกว่านี้ครับ อันนี้จากสภาพที่ไม่เป็นสภาพนะครับ สภาพเปลือกแข็ง นานๆหยดทีครับเมื่อก่อน หลังจาก ได้คำแนะนำจาก ออต้นลองเอามาดูก็ประมาณนี้ครับ ประสบความสำเร็จขึ้นมา ดีมากผลตอบรับดีครับ ไม่ผิดหวังครับ